สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Studio Joey นะครับวันนี้ก็คือคลิป Reaction นะครับตัว Official เอ็ม วี นะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับจากเจ็ดหนุ่ม ATLAS นะครับกับเพลงอู้ ซึ่งก็น่าจะเป็นผลงานเพลงที่เอลิสทุกคนรอคอยนะครับทุกคนอันนี้ก็น่าจะเป็นซิงเกิลแรกนะครับของประเดิมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับกับ ATLAS เนาะนะครับก็ดูจากโปสเตอร์แล้วดูจาก teaser แล้วเพลงนี้ก็คือจะแบบ อ่า ร้อนแรง <laughs> ร้อนแรงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะแต่ก็ได้อ่า URBOYTJ นะครับมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้เนาะทุกคนซึ่งมันจะต้องดีแน่ๆเลยนะครับเพราะว่าความสามารถของทั้ง ATLAS ทั้งของ ที เจ มารวมกันนะครับอยู่ในเพลงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี แล้วก็ไปฟังเพลงกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะดู เอ็ม วี ตัวนี้นะครับแบบ Official นะครับก็สามารถเข้าไปดู เอ็ม วี กันได้นะครับทางช่อง YouTube ของ ATLAS นะครับแล้วก็เดี๋ยวทางนี้จะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะฮะในส่วนของรายละเอียดคลิปเนาะทุกคนไปคลิกลิงก์นะครับดู เอ็ม วี กันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องๆวง ATLAS กันด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปดู reaction กันนะฮะก็ขอกำลังใจให้ผมด้วยเหมือนกันเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยเหมือนกันนะฮะแล้วก็ใครอยากจะ support นะครับก็สามารถส่งไป Super Thanks ได้นะฮะหรือจะสมัครเป็นสมาชิกช่องนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัว Official เอ็ม วี นะครับเพลงอู้นะครับจากน้องๆวง ATLAS กันเลยดีกว่าครับ
Alright, we back again.
โอ้โห
You know who it is. แค่เธอและก็คิดไปไกลเธอน่าชื่ออะไร where you going tonight
ใช่ไหมว่าอะไรมันอยู่ด้วยกันก่อนไหมถ้าทำให้คนอื่นดูธรรมดาฉันก็คงจะไม่ลาตาเธอน่ะโคตรดูดี
อือ
no cap and sexy คืนนี้เหงาจัง
แทด
I'm so lonely
ถ้ามีเธออยู่ด้วยคงโอเค Yeah, you make me crazy.
เจอแบบนี้ไม่
อืม
ก็ไม่ไหว You got me singing loud like
ลึกได้อีกนะจูเนียร์
ใครจะไปโทษจะไปโทษเธอไม่ได้
คอเสื้อ โอ้โห
ก็เธอเซ็กซี่ที่สุด
จะไรนะแต่อยากลองกิน
Hey, do what you wanna do
พี่คิดพี่คิด
ไรนะก็มาลองที
So do what you wanna do เดี๋ยวนี้มาคุยกันก่อน Here we go จะโอเคแล้วก็ไปกันต่อ
โอ้โห อ่าเดี๋ยวบอกว่าลึกได้อีกลึกเลย
เดี๋ยวนี้มาเจอกันก่อน Here we go ใครมาทักให้มันรอไปก่อน
มันว่าไม่ไห เราไม่ไหวแล้ว baby ต้องทำยังไงให้เธอได้
มา
be my shawty
ทำให้เธอนั้นไม่เจ็บทำให้เธอนั้นไม่ปวดทำให้เธอนั้นร้องแค่ว่า
เอ็มวีดีนะ
yeah yeah
โอ้โห
เธอคนเดียวทำให้ฉันร้องว่า damn ฉันจะไม่ยอมให้ใครวิ่งเซ Baby เธอไม่ธรรมดา like this จะปล่อยจะไปคงจะทำไม่ไหว เธอแบบนี้ไม่ร้องก็ไม่ไหว
โอ้โห
You got me singing loud like
เอาสิ โอ้โห
ใครจะไปทนจะไปทน
บอกแล้วว่ามันต้องร้อนแรง
ก็เธอเซ็กซี่ที่สุด
ร้ายนะแต่อยากลองดี Hey do what you wanna do baby เธอร้ายนะก็มาลองที So do what you wanna do
โอ้โห
เดี๋ยวนะมาคุยกันก่อน Here we go เธอโอเคแล้วค่อยไปกันต่อเดี๋ยวนะมาเจอกันก่อน Here we go ใครมาทักให้มันรอไปก่อน
ดูดีแบบไม่เป็นใครดูไง
เพลงดีเนาะ เพลงติดหูเลยอ่ะ
รู้ไหมว่าฉันชอบมองเธอที่สุดเลย
ไม่ได้ทำตัวเจ้าชู้แต่ห้ามใจไงไม่รู้
โอ้โห
'Cause I just wanna love you yeah ใครจะไปทนจะไปทนทนไม่ได้ ก็เธอเซ็กซี่ที่สุดร้ายนะอยากลองดี Hey do what you wanna do baby เธอร้ายนะก็ไม่ลองที So do what you wanna do
อือฮึ คือ damage รุนแรงมาก จบไปมาก <laughs> จบไปมาก โอ้โห ครับ ก็จบไปนะครับสำหรับตัว Official เอ็ม วี นะครับ เพลงอู้นะครับ จาก ATLAS นะครับทุกคน ปรบมือ <laughs> สนุกมาก เพลงดีเลยอ่ะ แล้วก็ถ้าตรงถ้าเต้นเนาะ คือแบบอย่างที่บอกแหละ ดูจากโปสเตอร์ ดูจากทีเซอร์แล้วเพลงนี้ร้อนแรงแน่นอนนะทุกคน แล้วก็ดูจาก อ่า เนื้อเพลงแล้วก็นั่นแหละร้อนแรง แล้วก็มีความเซ็กซี่ได้เบาๆ หรือไม่เบาก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็เป็นแบบเป็นเพลงเหมือนเพลงแบบ จีบใครสักคนหนึ่งที่แบบว่าเห็นแล้วสะดุดตา แล้วก็แบบว่าคลั่งรักเขาเลยอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนด้วยเนื้อเพลงก็คือแบบว่าอ่ะก็รู้ว่าเธอร้าย แต่ก็คือก็อยากจะลองเนาะ เพราะว่าเธอแบบ อ่า เกินห้ามใจเหลือเกิน มันดูเธอมันเซ็กซี่ เธอมันแบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีอีกท่อนหนึ่งที่แบบว่า <laughs> ท่อนหนึ่งแบบว่าโอ้โห ที่บอกว่ามันรอไม่ไหวรอไม่ไหวแล้ว baby ต้องทำยังไงให้เธอนะ be my shorty <laughs> คน แซ่บเหลือเกินนะฮะแล้วก็บวกกับด้วยท่าเต้นเนาะแล้วก็การ ดีไซน์การร้องของแต่ละคนเนาะก็ดีดีก็คือทุกคนก็อ่ะแบ่ง part ตามที่แต่ละคนถนัด เลยแหละแล้วก็ ที่ที่สำคัญคือด้วยเนื้อเพลงที่มันติดหูนะที่คำว่าอู้ที่เขาจะนำมาใช้ในการแบบว่าในการนำนำมาเล่นเพลงเพลงนี้เนาะแล้วก็อ่าถ้าฟังดีๆฟังกับหูเนี่ยคำว่าอู้ที่เขาไปกับว่าเนี่ยมันก็มีแบบอ่ะ meaning มีการใส่ลูกเล่นอะไรอยู่ในนั้นเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนนะครับแล้วก็ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเรื่องของท่าเต้นเนาะนะครับท่าเต้นเนี่ย คือเดี๋ยวจะต้องแบบเห็น เยอะแน่นอนใน challenge ต่างๆคือทุกคนจะต้องแบบว่าอ่า challenge แน่นอนนะครับทุกคนสำหรับเพลงนี้เนาะนะครับก็อ่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่อ่า ไปหาข้อมูลมาเนาะเขาบอกว่าเป็นอ่าการนำเสนอความแตกต่างอย่างทำถึงนะครับกับสไตล์เพลงแนว New Jack Swing นะครับที่ใครฟังแล้วก็ต้องเหมือนต้องแบบขยับอะไรอย่างเงี้ยอยู่นิ่งไม่ได้นะครับต้องแบบ อย่างกับว่าอย่างท่อนฮุกกับท่าเต้นเขาที่แบบว่าอู้แล้วต้องมีการส่ายเอวอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาส่ายเอวตามแบบจังหวะเพลงเลยอะทุกคนแล้วก็ ซึ่งนอกจากอ่าดนตรีที่น่าสนใจแล้วเนื้อหาเพลงก็อย่างที่บอกแหละว่าก็ไม่ธรรมดาครับทุกคน ก็ก็คือหมายคืนเหงาคืนนึงแล้วก็คือพบคนคนหนึ่งที่แบบสุดแสนจะเซ็กซี่อะไรอย่างนี้แหละเนาะแล้วทุกคนที่มา present เนาะน้องทั้งเจ็ดคนเนาะโอ้โห เซ็กซี่จริงๆนะครับเซ็กซี่จริงๆอันนี้คือเป็นอีกลุคนึงที่แบบว่า เราก็ไม่ค่อยได้เห็น ATLAS ในเวอร์ชันนี้สักเท่าไหร่หรือเปล่านะครับอันนี้คือด้วย อ่า outfit ด้วย costume stylist ต่างๆของเขาเนี่ยก็แบบว่าดูเซ็กซี่อย่าง Junior อย่างเงี้ยคือตอนแรกต้นๆเพลงก็แอบแซวว่าอ่าน้องปลดกระดุม <laughs> แล้ววันตรงนี้ก็คือว่าอ่ะจริงๆอ่ะมันลึกได้อีกนะหนูอะไรอย่างงี้อ่ะพอสักกลางๆเพลงถึงนี้เลยจ้ะ <laughs> ถึงนี้เลยก็ เป็นสไตล์ของน้องเนาะซึ่งแบบโอ้โหอย่างที่บอกว่าเป็นเพลงที่ เอ็ม วี damage รุนแรงมากคือ damage ของแต่ละคนอ่ะรุนแรงอยู่แล้วเพราะมันมารวมปึ้งอยู่ทั้งเนี้ยอยู่ทั้งเจ็ดคนอ่ะ คือแบบโอ้โห รุนแรงดูเพลินแล้วเพลงก็คือแบบว่า เพลงก็คือแบบ ติดหูแล้วมันก็ชวนโยกโยกตามเนี่ยนะที่เขาบอกว่าจังหวะมันก็จะออกแบบแนวแบบว่าให้แบบโยกโยกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อ่ะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่สนุกสนานเนาะแล้วก็ จริงๆอ่ะบีทก็ไม่ได้แบบว่ารวดเร็วอะไรมากเนาะก็แบบทำให้เราขยับตามขยับตามเบาๆอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าด้วยบีทด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเพลงนี้ก็ได้ URBOYTJ นะครับมาทำโปรดิวเซอร์ให้นะครับมา produce ให้แล้วก็อ่านอกจากนั้นนอกจาก produce ให้ก็ยังทำอ่า เขียนเนื้อร้องด้วยนะครับร่วมกับคุณปิยวัฒน์นะครับแล้วก็อ่าเรียบเรียงดนตรีอ่าเรียบเรียงให้นะครับกับร่วมกับ URBOYTJ ร่วมกับคุณ Prateep Siri-Issranan นะครับทุกคนก็อ่ะก็เป็นชื่อที่แบบคุ้นหูในวงการเพลงณณปัจจุบันเนาะที่เขาแบบก็ทำเบื้องหลังเพลงให้กับหลายๆเพลงซึ่งมันก็โอ้โหติดหูมากๆเลยนะทุกคนนะครับก็ ดีงามเลยทุกคนแล้วอย่างที่บอกนะลุค ทุกคนใน เอ็ม วี คือดูดีมากนะครับ Junior คือดีเจษคือดี Poom คือดี เนาะ Nice เราชอบ Nice ใน อ่า เอ็ม วี นี้มากเลยนะด้วยทรงผมด้วยแบบ อาจจะด้วยแบบ ลุคเขากับท่าเต้นต่างๆอะไรเงี้ยคือมันเหมาะกับทุกคนเลยอย่างแท็เนี่ยก็คือแบบแท็ดู ดูโต <laughs> ดูโตแล้วแท็ก็แบบดูเซ็กซี่เนาะหลังจากที่แบบว่าก่อนหน้านี้ส่วนตัวเราก็แบบมองแท็เป็นแบบความสดใสของโลกใบนี้อยู่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น Erwin เป็น Muon อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็ แต่ Erwin นี่คือแบบโอ้โห โคตรเท่เลยเนาะนะครับเท่มากเลยอะกับกับ เอ็ม วี เพลงนี้เนาะนะครับแล้วก็ท่อนแรปของเขามันก็สนุกด้วยเนาะนะครับก็เดี๋ยวต้องไปติดตามผลงานกันต่อว่าหลังจากเพลงนี้แล้วทาง ATLAS ก็จะมีโปรเจกต์อะไรต่อๆมาให้เราได้รับฟังกันนะครับทุกคนก็สำหรับเพลงนี้นะทุกคนก็ไปสามารถรับชมแบบ Official เอ็ม วี กันได้นะครับทางช่อง YouTube ของ ATLAS นะครับก็เดี๋ยวทางนี้จะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ใครอยากจะเข้าไปฟังวนๆไปดูวนๆกันได้เลยนะครับก็คลิกลิงก์ไปได้เลยแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องๆ ATLAS กันด้วยนะครับน้องๆจะได้มีกำลังใจทำงานดีๆออกมาให้เราได้ชมได้ฟังกันอีกนะครับทุกคนแล้วก็ก่อนจากกันนะครับว่าเหมือนเดิมยังไงก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเหมือนกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเรากลับมาพบกันใหม่กับคลิป Reaction คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ดูดีแบบไม่เป็นใครดูไงก็ใช่ รู้ไหมว่าฉันชอบมองเธอที่สุดเลย ไม่ได้ทำตัวเจ้าชู้แต่ห้ามใจไงไม่รู้ 'Cause I just wanna love you yeah.